นี่ ก็มันก็จะมาค้ำตรงกระถางของเรา ทำเกษตรไม่มีถูกไม่มีผิดนะ ตัดรากออกได้ยิ่งดีใส่ปุ๋ยมันจะได้ใส่ปุ๋ยง่าย เห็นไหมปลูกได้แล้วเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของเรานะครับวันนี้มาเจอกับสาระความรู้ดีในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วนะครับที่เห็นนี่คือว่านหางจระเข้เนาะเผื่อใครหลายคนที่กำลังปลูกอยู่ ปลูกอยู่แล้วก็ปลูกเสร็จแล้วจะให้ดู ว่านหางจระเข้มันจะมีไหลนะ รากเขาจะยาวมากเห็นไหม รากเขาจะยาวแล้วมันจะเป็นไหลเนาะ ใครที่อยากจะปลูกว่านหางจระเข้ให้ ให้ปลูกครั้งเดียวแล้วก็ ไม่ต้องไม่ต้องย้ายปลูกบ่อยๆนะครับดูแลรักษาอย่างเดียว วันนี้ผมจะมารื้อให้ดูนะว่าไหลในกระถางนี่เขาจะเป็นยังไง รวมทั้งจะ ขยายพันธุ์ให้ดูด้วยนะครับ ดูไหลเขา นี่ ถ้าเพื่อนๆมีกระถางขนาดเล็กนะครับ ดู ถ้ากระถางขนาดเล็กเกินไปปลูกเสร็จรากเขาจะลอย รากจะลอย นี่ชุดชุดนี้ต้นแรกที่ผมปลูกเนี่ย ต้นแรกเลย ที่ผมปลูก เห็นไหมเขาจะเป็นเป็นหน่อเป็นหน่ออย่างนี้มาเลยนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาขยายพันธุ์ให้ดูนะครับ เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ขยายพันธุ์นะครับเป็นวิธีการง่ายๆเนาะจะมีในส่วนของดินที่ทำการผสมแกลบไปเรียบร้อยแล้ว แล้วดินดินเปล่าๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ปุ๋ยขี้ไก่ นะครับมะเขือเทศเอ้ยมะเขือเทศ <laughs> ว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้เป็นเป็นพืชที่ชอบเอ่อเขาเรียกว่าชอบในเรื่องของฟอสฟอรัสโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสมากๆนะครับ เนี่ยเขาจะเป็นหน่อๆอย่างนี้เนาะ มาเรามาเริ่มกันเลยอันดับแรกนะทำการคลุกเคล้าก่อน นี่เป็นดินที่ทำการหมักแกลบดู แกลบหมักนะครับวิธีการหมักแกลบนี้ผมหมักกับตัว ของโยเกิร์ตเนาะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าผสมกับดินด้วยนะ นี่เป็นดิน ดินที่ได้หมักได้จากการหมักจากเศษใบไม้นะครับ มาผสมรวมกัน กับใครที่ชอบในการขยายพันธุ์นะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็ลองไปทำดูที่บ้านก็ได้ มาเริ่มกันเลยผมจะเลือกใช้เป็นเศษใบตองแห้งนะครับมารองก้นกระถาง รองเพื่อป้องกันการไหลของดิน แบบนี้ ใส่ดินไปก่อนชุดนึง ชุดเดียวพอนะครับ ต่อไปผมจะใช้เป็นปุ๋ยขี้ไก่ เพื่อนๆถ้าติดตามผมมาตลอดจะเห็นได้ว่าผมจะไม่ค่อยผสมปุ๋ย รวมลงไปในดินเท่าไหร่นะครับผมจะวางเป็นชั้นๆนะ มันเป็นวิธีการดึง ดึงรากของพืชเราให้ลงไปข้างล่างนะครับ เนาะอ่ะต่อไป ใส่ดินที่เราทำการผสมไปก่อน ว่านหางจระเข้อย่าพยายามปลูก อย่าพยายามใส่ดินให้มันเยอะเกินไปนะครับ ควรใส่ดินให้อยู่แค่ครึ่งกระถางพอ เอ้าทำไมล่ะพี่ ถ้าเพื่อนๆใส่ดินเยอะเกินไปมันโตขึ้นมาใช่ไหมมันจะล้มมันจะไม่เป็นทรงนะครับแต่ถ้าเพื่อนใส่ดินแค่ครึ่งกระถางแบบนี้ เวลาเวลามันโตขึ้นมามันใหญ่ขึ้นมามันก็มันก็จะมาค้ำตรงกระถางของเรา นะเป็นวิธีการง่ายๆนะ ก่อนจะปลูกเดี๋ยวมารอดูรากก่อน มาดูรากสิ ทุกครั้งเลยนะทุกพืชนะครับ ตัดรากออกได้ยิ่งดี ถ้าเพื่อนๆไม่ตัดรากออกรากมันจะเน่า พอรากเน่าเสร็จก็จะตามมาในเรื่องของโรครากเน่าโคนเน่านะครับทำให้ต้นพืชของเราน็อกน็อกได้นะ ใส่เข้าไป นี่ อาจจะเป็นวิธีการง่ายๆนะแต่ว่าบางคนบางท่านก็ คงจะทำแบบปลูกแบบ แบบใส่ดินเยอะเกินไปอะ ใส่ดินเยอะเกินทีนี้พอเวลาต้น ว่านหางจระเข้มันโตขึ้นมาใช่ไหมมันก็จะล้มทีเนี้ย ครับคน ที่ชอบปลูกคงจะรู้นะว่าเออมันใช่นะเหมือนที่ผมพูดจริงๆเลยแหละ ใส่ปุ๋ย ข้างล่างสุดเลย ต่อไปก็ใส่ดิน อืมเท่านี้พอ นำตัวพันธุ์ของเรามา เล็กๆแบบนี้ก็ปลูกได้เนี่ย เอาเดี๋ยวผมขอทำการปลูกให้หมดก่อนนะ ประเภทหน่อยังเหลือเยอะเลย อ่ะตอนนี้ทำการปลูกมาได้สัก หลายๆกระถางแล้วล่ะนะครับมามาดูกันว่าทำไมเหตุผลที่ผมบอกว่า ไม่ควรที่จะใส่ดินเยอะใช่ไหม ถ้ามันโตขึ้นมาโตขึ้นมาปุ๊บมันจะกอใหญ่มันจะอวบใช่ไหม ทีนี้ ทีนี้ดินของเรามันจะทรุดลงไปด้วยนะครับ เราเวลาเราใส่ปุ๋ยมันจะได้ใส่ปุ๋ยง่าย เห็นไหม มันยังมีช่วงมันยังมีช่องว่างให้เราเทดินชุดใหม่ลงไปอีกนะครับ วิธีการเนี้ยจึงทำให้เพื่อนๆไม่ต้องเปลี่ยนดินในกระถางบ่อยๆเนาะถ้าดินมันเกิดอาการแข็งเราก็แค่เติมพวกจุลินทรีย์เข้าไปแค่นั้นเองเป็นวิธีการง่ายๆอ่ะวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกเกษตรในกลุ่มของพวกเรานะครับทำเกษตรไม่มีถูกไม่มีผิดนะ สามารถปลูกได้ตามรูปแบบตามฉบับของตัวเองเลยแต่ถ้าใครมีวิธีการจะดีก็มาแนะนำกันนะครับอย่างที่ผมแนะนำไป อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีการในการปลูกผักนะครับ ปลูกต้นไม้ให้ดูแลรักษาแบบ ไม่ต้องเปลี่ยนดินในกระถางบ่อยๆนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆเนาะ อ่ะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วยกับสาระความรู้ดีในเรื่องของการเกษตรเนาะเราชอบทำเกษตรเราพูดจาภาษาเดียวกันภาษาเกษตรเนาะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ